จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อปัญหาในเรื่องการขาดแคลนชิปเนี่ยกำลังส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมใหญ่ทั่วโลกนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่มาอัปเดตข่าวสาร เรื่องราววงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily สำหรับใน EP นี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับปัญหาใหญ่ของอุตสาหกรรมหลักๆ ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีนะครับซึ่งปัญหาในเรื่องชิปที่มีความขาดแคลนอยู่ในตอนนี้เนี่ยกำลังหยุดชะงัก supply chain การผลิตในหลากหลายธุรกิจนะครับตัวอย่างธุรกิจใหญ่ๆอย่าง Apple เองนะครับที่เพิ่งออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมา ตอนนี้ก็ต้องพบปัญหาในการผลิตนะครับเนื่องจากขาดแคลนชิปซึ่ง Apple เนี่ยได้ออกมาเตือนว่าจะไม่สามารถผลิต iPad และ Mac ได้เพียงพอต่อความต้องการ เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกนะครับแน่นอนนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่ในอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีนะครับตอนนี้เนี่ยในหลากหลายอุตสาหกรรมเนี่ยชิปถือว่าเป็นชิ้นส่วนหลักของหลายๆอุปกรณ์นะครับแม้กระทั่งบริษัทรถยนต์รายใหญ่เกือบทุกแห่งนะครับไล่มาตั้งแต่ Ford ไปจนถึง Volkswagen นะครับที่ก็พบปัญหาเดียวกันนะครับในการขาดแคลนชิปซึ่งการขาดแคลนชิปนี่เองนะครับได้ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยต้องลดกำลังการผลิต แล้วก็ถึงกับต้องปิดโรงงานทั้งหมดบางแห่งนะครับเนื่องจากขาดชิ้นส่วนที่จำเป็นในการผลิตรถยนต์ การผลิตชิปคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องใช้เวลาในการผลิตนะครับที่สำคัญส่วนใหญ่เนี่ยอุปทานส่วนใหญ่ของโลกเนี่ยมาจากบริษัทเพียงไม่กี่แห่งนะครับและเมื่อเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยความต้องการอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปแท็บเล็ตก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากชีวิตคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมุ่งเข้าสู่โลกออนไลน์ มีข้อมูลที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับว่า 3 ไตรมาสที่ผ่านมาของ Apple เนี่ยผลิตภัณฑ์อย่าง Mac นะครับเป็น 3 ไตรมาสที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเลยทีเดียว แน่นอนนะครับว่ามันได้รับแรงหนุนที่สำคัญมาจากผู้คนส่วนใหญ่ที่ต้องทำงานและเริ่มที่จะเรียนรู้ออนไลน์จากที่บ้านนั่นเองทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้เนี่ยเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ทำให้เกิดภาวะการขาดแคลนชิปทั่วโลกและยอดขายรถยนต์ก็ฟื้นตัวเร็วกว่าที่ทุกคนคาดการณ์นะครับความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นพร้อมๆกันรวมถึง รถรุ่นใหม่นะครับที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมากมายอยู่ในส่วนประกอบของรถยนต์และตอนนี้เนี่ยกำลังจะเริ่มแซงหน้าบริษัทเซมิคอนดักเตอร์อย่างรวดเร็วนะครับ แน่นอนนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยทำให้หลากหลายบริษัทเนี่ยเกิดปัญหากับการผลิต BMW เนี่ยต้องหยุดการผลิตชั่วคราวที่โรงงานขนาดเล็กอีลอน มัสก์ CEO ของ Tesla เนี่ยกล่าวว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นความท้าทายด้าน supply chain ที่ยากที่สุดที่พวกเขาเคยพบเจอในชีวิตของบริษัท Tesla เลยนะครับส่วนบริษัทอย่าง Ford เนี่ยคาดการณ์ว่าการผลิตในปีนี้เนี่ยจะลดลงมากกว่า 1 ล้านคันเนื่องจากปัญหาเรื่องชิปซึ่งส่งผลถึงกำไรที่จะหายไปกว่า 2,500 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยมันได้ส่งผลอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องการผลักดันให้ราคารถยนต์เนี่ยสูงขึ้นเพราะว่าบริษัทเนี่ยต้องทำเงินได้มากขึ้นในแต่ละคันที่ผลิตขึ้นมานั่นเองและปัญหาเรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะแก้กันได้อย่างรวดเร็วนะครับข้อจำกัดด้านอุปทานเหล่านี้เนี่ยอาจผลักดันให้ราคาสินค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือรถยนต์เนี่ยมีราคาสูงขึ้นต่อไปซึ่งแน่นอนนะครับมันส่งผลในเรื่องของการเมืองด้วยนะครับทางประธานาธิบดีอย่างโจไบเดนเนี่ยก็ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการลงทุนในห่วงโซ่อุปทานภายในประเทศนะครับเพื่อป้องกันปัญหาคอขวดแบบนี้นะครับการพึ่งพาตลาดต่างประเทศการผลิตชิปที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเอเชียโดยเฉพาะในประเทศไต้หวันนะครับทำให้ เกิดปัญหาคอขวดทันทีเมื่อชิปเนี่ยขาดแคลนทำให้การผลิตเนี่ยต้องหยุดชะงักลงไปซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเศรษฐกิจของประเทศอเมริกานั่นเองบริษัทในไต้หวันเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่ผลิตชิปของโลกเนี่ยมีการส่งเสริมการผลิตและเต็มใจที่จะเปลี่ยนบางส่วนของอุปกรณ์ที่ขาดแคลนเนี่ยให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ที่กำลังพุ่งทะยานขึ้นไปในปัจจุบัน ซึ่งปัญหานี้เองนะครับที่ทำให้ผู้บริหารด้านเทคโนโลยีและผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยต่างพยายามคิดว่าปัญหาเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนและจะรับมือได้ที่สุดเพียงใดนะครับทาง CEO ของโนเกียเนี่ยได้รายงานกับ Bloomberg ว่าปัญหาการขาดแคลนชิปเนี่ยอาจจะลากยาวไปถึง1หรือ2ปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราจะเห็นได้ถึงปัญหาใหญ่ตอนนี้นะครับที่ส่งผลต่อหลากหลายธุรกิจโดยเฉพาะในธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีรวมถึงอุปกรณ์ทางด้านคอมพิวเตอร์หรือ infrastructure พื้นฐานต่างๆที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยชิปทางด้านคอมพิวเตอร์แทบจะทั้งสิ้นนะครับแม้กระทั่งในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับเหลือเชื่อมากว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นปัจจัยหลักแล้วนะครับสำหรับชิปที่กำลังเป็นส่วนประกอบชิ้นส่วนที่สำคัญนะครับสำหรับยานยนต์ในอนาคตนะครับโดยเฉพาะยานยนต์แบบอัตโนมัติหรือไร้คนขับนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าความต้องการชิปทั่วโลกเนี่ยก็จะพุ่งทะยานสูงขึ้นไปมากกว่านี้เรื่อยๆนะครับในอนาคตเมื่อ เหล่าผู้ผลิตรถยนต์ทั่วโลกเนี่ยกำลังพัฒนารถยนต์ที่กำลังมุ่งหน้าไปที่ยานยนต์แบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าและพัฒนาเทคโนโลยีอย่างการขับเคลื่อนแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้จากรายงานผลประกอบการโดยเฉพาะ เหล่าธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีนะครับเราเห็นได้ว่าในปีที่แล้วเนี่ยมียอดขายพุ่งสูงขึ้นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในหลากหลายบริษัทนะครับแน่นอนนั่นเองมันมาจากความต้องการของลูกค้าที่ต้อง work from home ต้องทำงานอยู่ที่บ้านต้องมีการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับว่าหากปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาสามารถเรียกกำลังการผลิตได้มากสูงมากจนยอดขายถล่มทลายขนาดนี้มันทำให้ปีนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดยอดขายที่ลดลงนะครับจากปัญหา supply chain อย่างที่ผมได้กล่าวไปในพอดแคสต์ EP นี้นั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องราวของปัญหาเรื่องชิปกับการอุตสาหกรรมต่างๆทั่วโลกนะครับผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily ก็สามารถติดตามกันต่อได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ